คุณจะสร้างจักรวรรดิฟุตบอลจากเมืองอุตสาหกรรมได้จริงเหรอ นี่คือคำพูดของคนในยุคนั้นที่มีต่อสโมสรสีฟ้าแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ในยุคเริ่มต้น แต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ manchester city คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัยติดต่อกัน เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษที่ทำได้ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากเป๊ป กูเดียโอลาไม่ได้เริ่มต้นจากประตูของกุนอาเกโรในนาทีที่ เก้าสิบสามจุดยี่สิบ วินาที ไม่ได้เริ่มจาก ยู เอ อี หรือว่าเงินจากชีคมันซู แต่มันเริ่มจากโบสถ์เล็กๆ ที่ตั้งใจจะให้เด็กในชุมชนมีทางเลือกที่ดีกว่าการก่ออาชญากรรม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ manchester city เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันกับร่างทองขอเสนอ เปิดประวัติศาสตร์สโมสร manchester city อย่าลืมบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับว่านี่คือช่องใหม่ของผมครับ ต้นร่างทองครับ ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วย แล้วผมขอแนะนำครับ Sonar Sock ถุงเท้าฟุตบอล ห้า นิ้ว นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น ที่นำเข้ามาผลิตโดยธีรศิลป์แดงดาตำนานกองหน้าทีมชาติไทยของเราครับ ไม่เชื่อดูนี่ ธีรศิลป์จริงๆ บอกเลยว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะ จัดกันไปคนละคู่ เดี๋ยวรู้เลยว่าดียังไง นี่คือจุดเริ่มต้นจากโบสถ์เล็กๆ ในเมืองโรงงาน ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า แมนเชสเตอร์ คือหัวใจของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษ เมืองที่เต็มไปด้วยโรงงานควันดำ เครื่องจักรทำงานตลอดวัน แต่ยิ่งเมืองเติบโตเร็วเท่าไหร่ ชีวิตคนที่นี่ โดยเฉพาะเด็กหนุ่มในชนชั้นแรงงาน ก็ยิ่งถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ฤดูหนาวในแมนเชสเตอร์นั้นเหน็บหนาวและเปลี่ยวเปล่า เด็กชายหลายคนไม่มีอะไรทำ เดินเตะๆตามท้องถนนที่เปียกฝน แก๊งวัยรุ่นก่อตัวขึ้นทั่วเมือง เสียงตะโกน เสียงทะเลาะวิวาท วิ่งไล่ตีกันด้วยอิฐ ดาบไม้ หรือมีดพร้ากลายเป็นภาพชินตา จนกระทั่งปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ที่โบสถ์เล็กๆชื่อว่าเซนต์มาร์กในย่านเวสต์กอร์ตัน บาทหลวงอาเธอร์คอนเนล และหญิงสาวคนหนึ่งที่ตามประวัติศาสตร์เชื่อกันว่า เป็นภรรยาหรือบุตรสาวของเขาได้เริ่มบางสิ่งขึ้นมา เธอได้บอกว่าถ้าเราสามารถให้เด็กเหล่านี้ มีสิ่งที่ดึงเขาออกจากถนนชีวิตที่วุ่นวายนั้นได้ล่ะ และสิ่งนั้นก็คือฟุตบอล ฤดูหนาวปีนั้นโบสถ์ได้ตั้งทีมฟุตบอลในชื่อว่าเซนต์มาร์คเวสต์กอร์ตัน นัดแรกครับในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเกิดขึ้นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ พวกเขาแพ้ไป หนึ่งสอง ให้กับทีมจากแมคเคิลฟิลด์ แม้ว่าจะไม่มีใครจำชื่อคู่แข่งได้แล้วในวันนั้น แต่ชื่อของเซนต์มาร์คจะกลายเป็นรากฐานของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครในวันนั้นจะจินตนาการถึง มันคือก้าวแรกของสโมสรที่จะเติบโตเป็น manchester city ทีมนี้ไม่ได้เกิดจากนักธุรกิจ ไม่ได้เกิดจากนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ แต่เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นเด็กชายในชุมชนของเธอกำลังหลงทาง และนั่นอาจจะทำให้ manchester city เป็นหนึ่งในสโมสรแรกของโลก ที่มีผู้หญิงมีส่วนร่วมก่อตั้งอย่างแท้จริง ไม่กี่ปีหลังจากเริ่มต้นอย่างเรียบง่าย ทีมเซนต์มาร์คเริ่มเติบโตเกินกว่าที่โบสถ์เล็กๆจะรับไหว พวกเขาย้ายสนามไปยังพื้นที่โล่งใกล้ทางรถไฟในย่านอาร์ตวิก ไม่มีสนามหญ้าไม่มีอัฒจันทร์ไม่มีแม้แต่รั้วกั้นผู้ชม แต่นั่นคือบ้านหลังแรกที่พวกเขาเป็นเจ้าของจริงๆ ปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด ทีมเปลี่ยนชื่อเป็น อาร์ตวิก เอ เอฟ ซี เพื่อให้สอดคล้องกับย่านใหม่ และเริ่มจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะ แม้จะเพียง ห้า ชิลลิงต่อสัปดาห์ก็ตาม แต่นั่นมันคือก้าวแรกของการเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริง จากทีมของเด็กๆในโบสถ์เล็กๆ ตอนนี้พวกเขากำลังจะกลายเป็นสโมสรของคนทั้งเมือง แต่ปี หนึ่งแปดเก้าสาม ทีมก็กลับเจอวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ ไม่มีเงินจ่ายนักเตะขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ฐานะสโมสรสั่นคลอน จนในที่สุดปี หนึ่งแปดเก้าสี่ พวกเขาตัดสินใจเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ทั้งหมด และรีแบรนด์ตัวเองเป็นชื่อใหม่ ที่วันนี้ทั้งโลกจำได้ขึ้นใจ Manchester City Football Club ชื่อใหม่นี้บอกให้กับทั้งโลกว่าเราไม่ใช่ทีมของอาร์ตวิก ไม่ใช่แค่ของละแวกกอตัน แต่เป็นของเมืองแมนเชสเตอร์ทั้งเมือง สนามเหย้าในช่วงนี้คือไฮโรดครับ เป็นสนามเล็กๆ เรียบง่ายและอบอุ่นเหมือนเวทีชุมชน แต่ในปี หนึ่งเก้าสองสาม สโมสรเติบโตเกินกว่าจะอยู่ในสนามเดิม พวกเขาย้ายไปในสนามใหม่ชื่อว่าเมนโรดในย่านมอสไซด์ สนามนี้จุได้ถึง แปดหมื่น คน และถูกเรียกขานว่าเป็นเวมบลีย์แห่งภาคเหนือ นี่คือช่วงเวลาที่พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงทีมของเด็กชายละแวกโบสถ์อีกต่อไป แต่พวกเขาคือสโมสรของเมืองใหญ่อย่างแท้จริง และภายในทีมมีดาวรุ่งชาวเวลส์ผู้มีฝีเท้าราวกับพ่อมด ชื่อของเขาคือบิลลี่ เมเรดิตชายผู้จะกลายเป็นตำนานในเวลาอีกไม่นาน และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง สโมสรก็เริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่บนหน้าอกเสื้อ นั่นก็คือตราสโมสร ตราสโมสรของ manchester city เปลี่ยนแปลงมาหลายครั้งตามกาลเวลาครับ แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปเลยก็คือเรือใบ เรือในโลโก้นั้นนะครับไม่ได้หมายถึงท่าเรือ หรือการเดินเรือในทะเล แต่มันหมายถึงคลองของแมนเชสเตอร์ มันคือความภาคภูมิใจของเมืองอุตสาหกรรม คลองนี้คือเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมแมนเชสเตอร์กับโลกภายนอก แม้เมืองจะไม่ได้ติดทะเลเลยก็ตาม รอบนอกของโลโก้เป็นวงกลม สื่อถึงความเป็นหนึ่งเดียวและไม่เคยแตกแยก และในโลโก้ปัจจุบันยังใส่ปี หนึ่งแปดเก้าสี่ เอาไว้ตรงกลาง เพื่อย้ำเตือนว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เราเกิดมาจากวันนั้น และเราจะไม่เคยลืมมันเลย ปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ครับ manchester city คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเป็นทีมแรกของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ในถ้วยระดับประเทศ ในวันนั้นทีมของพวกเขาเดินทางลงใต้ไปยังลอนดอน เพื่อดวลกับโบลตันที่สนามคริสตัลพาเลซเสียงนกหวีดเริ่มเกม ท่ามกลางแฟนบอลกว่า ห้าหมื่น ชีวิต บิลลี่ เมเรดิตพ่อมดแห่งเวลส์ยิงประตูชัยในเกมนั้น และส่งให้ manchester city ขึ้นไปจารึกในประวัติศาสตร์ทันที แต่หลังจากความสำเร็จนั้นมันคือพายุใหญ่ เพราะปีถัดมาสโมสรโดนสอบสวน เรื่องการจ่ายค่าเหนื่อยผิดกฎของ เอฟ เอ กับนักเตะตัวหลัก รวมถึงเมเรดิตก็ถูกแบน และหลายคนก็ย้ายออกไปอยู่กับแมนยูไนเต็ด ทีมที่เพิ่งเป็นแชมป์ต้องพังทลายทั้งระบบในเวลาเพียงแค่ปีเดียว และต้องสร้างใหม่เกือบทั้งหมดจากศูนย์ เวลาเดินหน้าแต่ความท้าทายมันยังไม่จบครับ ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ manchester city กลับมาคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งในปี หนึ่งเก้ ก้าสามเจ็ด แต่ปีถัดมาพวกเขากลับตกชั้นทั้งๆที่เป็นแชมป์เก่า เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับทีมที่เป็นแชมป์ในลีกอังกฤษมาก่อน และมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย แฟนบอลไม่เข้าใจ โลกฟุตบอลก็ตั้งคำถาม แต่แมนซิตี้ก็ยังคงก้าวต่อไป ปี หนึ่งเก้าห้าหก พวกเขากลับมาที่เวมบลีย์ครั้ง ในนัดชิง เอฟ เอ คัพกับเบอร์มิงแฮม วันนั้นพวกเขานำแผนการเล่นใหม่ที่มีชื่อว่า Levy Plan คือการใช้กองหน้าถอยต่ำแบบที่ทีมชาติฮังการีเคยใช้ เกมนั้นพวกเขาชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง แต่สิ่งที่โลกจะไม่ลืม คือภาพของผู้รักษาประตูเบิร์ตซาลมันที่โดนปะทะอย่างหนักจนคอหักในสนาม แต่เขาก็ยังไม่ยอมออกจากเกมครับ ไม่มีตัวสำรอง ไม่มีการเปลี่ยนตัวในยุคนั้น เขาเล่นจนจบ เก้าสิบ นาที พร้อมใบหน้าอันเจ็บปวดและมือที่สั่นเบาๆทุกครั้งที่ยกบอลขึ้น ชัยชนะวันนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะสกอร์ แต่มันยิ่งใหญ่เพราะหัวใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ โชคดีที่อาการคอหักของเบิร์ต ชอลแมนทำให้เขาไม่ถึงกับเสียชีวิต แต่ก็เสี่ยงกับการเป็นอัมพาตและเสียชีวิตเลยทีเดียว พอหลังเกมผลเอ็กซเรย์บอกว่าเขาคอหักไปแล้วตั้งแต่ในเกมหลังจากความรุ่งเรืองในยุคก่อน manchester city ก็เริ่มค่อยๆถอยหลังเข้าสู่เงามืดของฟุตบอลอังกฤษในยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คือช่วงที่ความยิ่งใหญ่ค่อยๆหล่นหาย และเมื่อก้าวเข้าสู่ยุคทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สโมสรนี้ก็เหมือนเป็นคนที่หลงทางกลางหมอก ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ทีมตกชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งเป็นครั้งแรกในรอบเกือบสองทศวรรษ ความเชื่อมั่นก็หายไป เหลือแต่เสียงแฟนบอลที่ยังพยายามร้องเพลงให้กำลังใจ ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด พวกเขาตกชั้นอีกครั้ง และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดมาถึงในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ปีที่ manchester city หล่นลงไปเล่นในดิวิชั่นสามเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ สโมสรที่เคยเป็นแชมป์ลีกสูงสุด ต้องไปเตะกับทีมเล็กๆ อย่างแมคเคิลฟิลด์และลินคอล์น สนามของคู่แข่งบางแห่งจุคนได้ไม่ถึงหมื่น แต่กลับแน่นทุกนัด เพราะแฟนแมนซิตี้ยังตามไปเชียร์อย่างเต็มที่ วันสุดท้ายของฤดูกาลนั้น ซิตี้บุกไปเยือนสโต๊กซิตี้ พวกเขาชนะได้ ห้าสอง แต่ว่าผลคู่อื่นก็ไม่เป็นใจ ทีมอื่นก็ไม่พลาดทำให้ชัยชนะของซิตี้นั้นกลายเป็นเพียงความเศร้าที่มีเสียงปรบมือคลออยู่ในน้ำตา แฟนบอลหลายพันคนยังคงอยู่ในสนามหลังจบเกม ไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าทีมของพวกเขาจะตกต่ำถึงขนาดนี้ แต่เสียงเพลงบลูมูนได้ดังขึ้นเบาๆ จากบนอัฒจันทร์เพื่อเป็นการปลอบใจ พวกเขาถูกหัวเราะเยาะ ถูกสื่อบางสำนักเรียกว่าทีมตลกแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ แต่สำหรับคนที่รักสโมสรแห่งนี้ มันไม่ตลกเลยสักนิด เพราะในวันที่ทุกอย่างพังทลายลงเหลือเพียงซากแห่งความหวัง สิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่คือความศรัทธา และนั่นคือเหตุผลที่เรื่องราวของ manchester city ยังไม่จบตรงนั้น สามสิบ พฤษภาคมปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่เวมบลีย์ manchester city ลงเล่นเพลย์ออฟรอบชิงเพื่อเลื่อนชั้น และเจอกับจิลลิงแฮม นี่ไม่ใช่แค่นัดแข่งขันฟุตบอล แต่มันคือเกมชี้เป็นชี้ตายของทั้งสโมสร ถ้าพวกเขาชนะซิตี้จะกลับขึ้นมาดิวิชั่นสอง ถ้าแพ้อาจจะหมายถึงจุดจบของสโมสรแห่งนี้ แปดสิบ นาทีผ่านไป จิลลิงแฮมนำ สองศูนย์ บนอัฒจันทร์แฟนบอลหลายคนเริ่มหลั่งน้ำตา บางคนเงียบงันเหมือนกำลังจะหมดลมหายใจ แต่ในความเงียบยังมีใครบางคนเชื่อว่าฟุตบอลมันยังไม่จบ นาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง เควินฮอลล็อกยิงตีไข่แตก หนึ่งสอง นาทีที่ เก้าสิบบวกห้า พอลดิคอฟวอลเล่สุดชีวิตตีเสมอ สองสอง เสียงแฟนบอลระเบิดขึ้นทั้งเวมบลีย์มีคนกระโดดร้องไห้ เด็กชายคนหนึ่งกอดพ่อไว้แน่น แม่ร้องเพลง Blue Moon พร้อมกับน้ำตา และต่อด้วยการดวลจุดโทษ นิกวีเวอร์เซฟสองลูก และเมื่อจุดโทษสุดท้ายของคู่แข่งพลาด เขาวิ่งไปทั่วสนามแบบคนเสียสติ แฟนบอลบอกว่าภาพนั้นเราจะจำไปจนวันตาย ซิตี้กลับมาจากความตายได้ในวันนั้น และสำหรับหลายคนถ้าไม่ได้ชนะในวันนั้นสโมสรอาจจะไม่มีอยู่ในวันนี้ ปี สองพันสาม manchester city อำลาสนามเมนโรดบ้านหลังเก่าที่อยู่คู่สนามมานานถึง แปดสิบ ปี วันสุดท้ายที่สนามนั้นคือภาพของคนรุ่นปู่ที่จูงมือหลานมานั่งที่เดิม เสียงเพลง Blue Moon ดังทั่วอัฒจันทร์ บางคนยืนนิ่ง บางคนร้องไห้ บางคนก้มลงจูบบนดินสนาม และซิตี้ก็ย้ายเข้าสู่สนามแห่งใหม่ที่ชื่อว่า City of Manchester Stadium สนามที่สร้างจากการแข่งขัน Commonwealth Game กว้างใหญ่ทันสมัยและทะเยอทะยาน บ้านหลังใหม่ของความฝันบทใหม่ของสโมสรที่เคยตกต่ำถึงที่สุด แต่ไม่เคยหยุดเชื่อว่าจะกลับมายืนตรงนี้ได้อีกครั้ง จนกระทั่งใน หนึ่ง กันยายนปี สองพันแปด วันธรรมดาธรรมดาในสายตาคนทั่วไป แต่มันเป็นวันที่โลกฟุตบอลต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสโมสร manchester city ในวันนั้นชีคมันซูบินซาเยดอันนายาน แห่งอาบูดาบีได้เทคโอเวอร์สโมสรแบบสายฟ้าแลบ กลุ่มทุนจากตะวันออกกลางเดินหน้าซื้อหุ้นสโมสรอย่างรวดเร็ว และภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก manchester city เปิดตัวนักเตะใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิด โรบินโญ่ซุปเปอร์สตาร์จากเรอัลมาดริดย้ายมาร่วมทีมแบบช็อกวงการ แฟนบอลบางคนยังพูดไม่ชัดว่าโรบินโญ่คือใคร แต่นั่นไม่สำคัญแล้ว เพราะมันหมายความว่า manchester city ได้เปลี่ยนสถานะไปแล้ว จากทีมที่เคยตกต่ำที่สุดในลีกอังกฤษ กลายเป็นทีมที่รวยที่สุดในโลกภายในวันเดียว ยุคแห่งการเสริมทัพระดับบล็อกบัสเตอร์ได้เริ่มต้นขึ้น คาร์ลอส เตเบส ยายาตูเล่ ดาบิดซิลบา แวงซองกอมปานี เข้ามาสวมเสื้อสีฟ้า แต่สิ่งที่เปลี่ยนจริงๆ ไม่ใช่แค่นักเตะ มันคือโครงสร้างของทั้งสโมสร ซิตี้เริ่มสร้างสิ่งที่โลกฟุตบอลไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาก่อตั้ง City Football Group ขยายเครือข่ายฟุตบอลไปทั่วโลก ทั้งในสหรัฐ ญี่ปุ่น สเปน ออสเตรเลีย ซิตี้ไม่ได้แค่ซื้อความสำเร็จ แต่พวกเขาออกแบบระบบที่จะสร้างความสำเร็จได้แบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาสร้าง Etihad Campus ศูนย์ฝึกฟุตบอลที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป ตั้งแต่สนามฝึกซ้อม ห้องเรียนเยาวชน ไปจนถึงระบบวิเคราะห์ข้อมูล จากวันนั้น manchester city ไม่ได้เป็นเพียงทีมที่มีเงิน แต่คือองค์กรฟุตบอลต้นแบบของโลกยุคใหม่ ทีมที่ไม่ได้แค่คิดแค่ฤดูกาลหน้า แต่คิดถึงฟุตบอลในอีก สิบ ปีข้างหน้าอย่างจริงจัง ปี สองพันสิบเอ็ด โรเบโต มันชินีพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพถ้วยแรกในรอบ สามสิบห้า ปี และเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่า manchester city กำลังจะกลับมาจริงๆ แต่สิ่งที่ไม่มีใครลืมนั่นคือปีถัดมาครับ ปี สองพันสิบสอง เกมสุดท้ายของฤดูกาลพรีเมียร์ลีก นัดปิดฉากระหว่าง manchester city กับควีนพาร์คเรนเจอร์ทั้งฤดูกาลนั้นแมนซิตี้ต้องแย่งแชมป์กับ manchester united คู่ปรับร่วมเมืองแบบแต้มต่อแต้มก่อนเริ่มเกมนัดสุดท้ายทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากันแต่ซิตี้มีประตูได้เสียที่ดีกว่านั่นหมายความว่าพวกเขาต้องชนะเท่านั้นเพื่อการันตีแชมป์ลีกสถานการณ์วันนั้นคือถ้าซิตี้ชนะพวกเขาจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปีและจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกของสโมสรแต่อย่างที่รู้กันครับฟุตบอลคือเกมที่ไม่มีสูตรสำเร็จ เก้าสิบ นาทีผ่านไป คิว พี อาร์ นำอยู่ สองหนึ่ง ฝันที่อยู่ในมือของแมนซิตี้กำลังจะหลุดลอยต่อหน้าแฟนบอลทั้งเอติฮัดสเตเดียมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูไนเต็ดเพิ่งเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไป หนึ่งศูนย์ และผู้เล่นแมนยูไนเต็ดกำลังยืนรอถ้วยแชมป์อยู่ที่อุโมงค์แฟนๆแมนซิตี้เมื่อรู้ว่าแมนยูไนเต็ดเกมจบแล้วและพวกเขาชนะมันยิ่งเป็นช่วงเวลาที่กดดันเข้าไปอย่างหนักแต่แล้วนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง เอดินเชโก้โหม่งตีเสมอ สองสอง แฟนบอลเริ่มมีความหวังแต่มันยังไม่พอแต่นาทีประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลแมนซิตี้ไม่มีวันลืมก็เกิดขึ้นนาทีที่ เก้าสิบสามจุดยี่สิบ วินาทีบอลจากมาริโอบาโลเตลลี่ปล่อยให้กับกุนอาเกโรหลุดเข้าไปในกรอบเขาแตะหนึ่งจังหวะหลบกองหลังแล้วยิงด้วยขวาอาเกโร เสียงพากย์ของมาร์ตินเทเลอร์กลายเป็นตำนานทันทีแฟนบอลหลายพันคนวิ่งลงมาที่สนามผู้คนร้องไห้กอดกันแบบไม่รู้จักกันมาก่อนซิตี้พลิกกลับมาชนะ สามประตูต่อสอง ในนาทีสุดท้ายของฤดูกาลและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในแบบที่ยากจะไม่มีใครเทียบได้จากทีมที่เคยตกไปดิวิชั่นสามวันนี้พวกเขายืนอยู่บนจุดสูงสุดของประเทศไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามแต่เป็นการประกาศให้โลกได้ยินว่าเมืองแมนเชสเตอร์จากที่เคยเป็นสีแดงตอนนี้เริ่มมีสีฟ้าเข้ามาปกคลุมบ้างแล้วจากนั้นปี สองพันสิบหก ครับ manchester city ประกาศแต่งตั้งเป๊ป กัวร์ดิโอลาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงเวลานั้นหลายคนสงสัยว่าอดีตโค้ชจากบาร์เซโลนาผู้เคยคุมทีมระดับซูเปอร์สตาร์อย่างเมสซี่ ชาบี้ อิเนสตาจะมาสร้างอะไรกับทีมที่ยังไม่เคยสัมผัสแชมป์ยุโรปเลยได้จริงๆเหรอแต่เป๊ปไม่ได้มองแค่ทีมชุดใหญ่เขามาเพื่อสร้างโครงสร้างของชัยชนะเขาเปลี่ยนทุกอย่างตั้งแต่ระบบการฝึกซ้อมวิธีการเล่นฟุตบอลวิธีใช้พื้นที่ในสนามไปจนถึงแนวทางการพัฒนาเยาวชนเป๊ปสร้างทีมที่เล่นด้วยสมองสัมผัสบอลไม่เกินสองครั้งจ่ายแม่นราวกับวิศวกรวางแผนและไล่บีบเพรสซิ่งแบบไม่รู้จักเหนื่อยเขาคือคนที่ทำให้แฟนบอลเริ่มเห็นฟุตบอลในมุมใหม่ที่สวยงามเหมือนศิลปะแต่ก็เฉียบขาดเหมือนมีดผ่าตัดในเจ็ดปีแรกเขาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปถึงหกสมัยรวมถึงทริปเปิลแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสาม พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซิตี้กลายเป็นทีมที่คนทั้งโลกยกย่องว่าดีที่สุดในโลกเป๊ปไม่ได้แค่คุมทีมชุดใหญ่ครับเขาออกแบบทั้งปรัชญาการฝึกซ้อมและการพัฒนาเยาวชนให้สอดคล้องกันตั้งแต่ทีม ยู เก้า ไปจนถึงชุดใหญ่ทุกคนเล่นในระบบเดียวกันและนั่นคือเหตุผลที่เมื่อดาวรุ่งขึ้นมาสู่ชุดใหญ่พวกเขาเล่นได้ทันทีเพราะนี่ไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอลแต่มันคือสถาบันที่มีแนวคิดชัดเจนเป๊ปไม่ได้แค่สร้างทีมที่ชนะแต่เขาสร้างวัฒนธรรมการชนะและนั่นเองที่ทำให้ยุคของเขากลายเป็นยุคแห่ง manchester city อย่างแท้จริงฤดูกาล สองพันยี่สิบ สาม สองพันยี่สิบสี่ ฤดูกาลที่คนทั้งโลกจับตามอง หลังจากคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อปีก่อน ทุกสายตาต่างรอดูว่า manchester city จะทำอะไรต่ออีก และคำตอบที่พวกเขามอบให้คือความยิ่งใหญ่แบบไร้ข้อกังขา แชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัยติดต่อกันเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ ทั้งแชมป์เอฟเอคัพ แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ แชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ รวมเป็น สี่ แชมป์ใหญ่ภายในฤดูกาลเดียว ไม่มีทีมอังกฤษทีมใดที่เคยทำได้มาก่อน และซิตี้ไม่ได้แค่คว้าแชมป์ แต่ทำได้ในแบบที่สง่างามและเหนือชั้น ตลอดทั้งปีพวกเขาเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จด้วยสไตล์การเล่นที่โลกยอมรับว่าดีที่สุดในยุคนี้ ทุกแมตช์คือการแสดงออกถึงระบบที่ถูกวางไว้ด้วยความแม่นยำ ราวกับเป็นวงออเคสตราที่ซ้อมกันมาเป็นปี ไม่ว่าจะเป็นประตูชัยในเกมลีกที่เฉียบขาด การคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพแบบนิ่งเฉียบ หรือการไล่ถล่มฟูมิเนเซ่ สี่ศูนย์ ในนัดชิงสโมสรโลก นี่คือปีที่ซิตี้ไม่ได้แค่ชนะ แต่พวกเขาครองฟุตบอลอย่างแท้จริง จากทีมที่เกิดในโรงงานอุตสาหกรรมในเมืองแมนเชสเตอร์ วันนี้พวกเขาเป็นต้นแบบของฟุตบอลระดับโลก และในยุคนี้ก็กลายเป็นยุคที่คนทั้งวงการต้องจารึกว่า manchester city คือราชันของยุคนี้ จากทีมที่เริ่มต้นเพื่อกันไม่ให้เด็กๆนั้นไปตีกันข้างถนน จากคนธรรมดาที่รวมตัวกันในโบสถ์เก่าๆแห่งย่านเวสต์กอร์ตัน จากทีมที่ต้องเปลี่ยนชื่อเพราะย้ายเขต จากทีมที่เคยถูกล้อว่านี่เหรอสโมสรที่อยู่เมืองเดียวกันกับแมนยูไนเต็ด จากสโมสรที่ตกชั้นสู่ดิวิชั่นสาม จากวันนั้นจนถึงวันนี้ พวกเขากลายเป็นทีมแรกที่ได้แชมป์ลีก สี่ ปีติด ทีมที่สร้างโมเดลของฟุตบอลยุคสมัยใหม่ ที่โลกทั้งใบกำลังศึกษาและเดินตาม พวกเขาไม่ได้แค่เปลี่ยนสถานะของสโมสร แต่เปลี่ยนวิธีที่โลกมองฟุตบอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟุตบอลคลับ ไม่เคยหยุดเชื่อ ไม่เคยหยุดฝัน พวกเขาเดินจากความเงียบในโบสถ์เล็กๆ สู่เสียงเชียร์ที่กึกก้องในเวทีใหญ่ที่สุดของโลก และถ้าย้อนกลับไปในคำถามข้างต้นว่า จะสร้างจักรวรรดิฟุตบอลจากเมืองอุตสาหกรรมได้จริงๆเหรอ วันนี้คำตอบง่ายๆก็คือ ก็แค่ชี้ไปที่พวกเขาแล้วก็ตอบว่า ก็ดูแมนซิตี้เอาเองแล้วกัน อยากฟังเรื่องราวทีมไหนอีก คอมเมนต์กันเข้ามา